ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เราเริ่มจากการนำรูปร่างเข้ามาก่อนนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นการสอนนำรูปร่างเข้ามาแล้วก็สอนการดัด รูปร่างนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ รูปร่างใน PowerPoint สองพันสิบสาม ที่ให้มานะครับ ก็จะมีกล่องข้อความมีเส้นตรงทั้งหลายนี่นะครับ ตรงนี้ที่เราใช้บ่อยๆนะครับผมเอาเข้ามาก่อน ปึ๊บถ้าอยากให้มันเท่ากันกดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็จะมีรูปร่างวงกลมกดชิปค้างไว้ นะครับ ถ้าอยากให้มันมีขนาดที่เท่ากัน นะครับ ท่านก็สามารถดึงมันออกมาใช้ได้ นี่นะครับ รูปร่างเยอะแยะเลย อันนี้สามเหลี่ยม นะครับ อันนี้เป็นรูปดาว โอเค นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือรูปร่างอิสระ นะครับ รูปร่างอิสระเดี๋ยวจะสอนอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูกันก่อนว่ารูปร่างที่เราสามารถนำมาใช้ได้มากมายคืออะไร ตรงนี้นะครับ มีครึ่งวงกลมอย่างนี้ก็มี แบบนี้นะครับ หรือจะเป็น วงกลม ด้านในแบบนี้ที่เขาจัดการให้แล้ว รูปร่างตรงนี้มากมายนะครับ รูปร่างสำเร็จพวกนี้ มีหัวใจ อะไรอีก มีสายฟ้า นะครับ ท่านสามารถดัดหมุนมันได้นะครับ หมุนมันได้ หมุนได้ทุกตัว นะครับ แล้วก็ อะไรอีกเอ่ย ตรงนี้จะเป็น สัญลักษณ์เอาไว้ ให้เราแสดง ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึง ริบบิ้น มีริบบิ้นให้ด้วย นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมี รูปร่างที่ทำทับซ้อนมาให้แล้ว อย่างนี้นะครับ มีมากมายครับ รูปร่างที่จะเราจะเอามาใช้นะครับ บวกลบคูณหารตรงนี้ก็มีหมดนะครับ หรือจะเป็นรูปร่างที่เป็น ที่ เป็นกึ่งสองมิติอยู่แล้วนะครับ ก็ หมุนได้หมุนได้อะไรตาอะไรได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นรูปร่างที่เป็น เอาไว้ใส่ คำพูด พวกนี้นะครับ รูปร่างพวกนี้สามารถ บิดได้ ขยายได้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ปรับ เรียกว่าอะไรอะ ปรับขนาดหรือปรับไซส์ของมันได้นะครับ นอกจากกดด้านข้างนะครับ กดชิปค้างไว้ ถ้าเราไม่กดชิป พอเราดึงออกมามันจะขนาดไม่เท่ากัน นะครับ มันจะสุ่ม หลังจากนั้นถ้าเราจะดัดหรือเราจะแก้ไขนะครับเราใช้เราเราเราคลิกไปที่ภาพตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเราสามารถดึงนะครับจะมีปุ่มเหลืองๆให้เราดึงนะครับ เนี่ยเราสามารถดึงแก้ไขแค่ไหนก็ได้ นะครับกลับมาเป็นวงกลมเลยก็ได้ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะมี รูปร่างถ้าเป็นสามมิติพวกนี้จะไม่ค่อยมีนะครับถ้าจะเปลี่ยน ก็อ๋อผมลืมบอกไปว่าเราสามารถ คลิกขวานะครับแล้วก็แก้ไขจุดถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือ edit point ท่านก็แก้ไข นะครับ แล้วท่านก็ดันเข้ามาได้อ่านะครับ รูปร่างมันก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็เอาอย่างนี้ละกันสมมติว่าผมจะทำสี่เหลี่ยม ภาพเนี้ย ผมจะทำสี่เหลี่ยมให้มัน ให้มันเข้ามาหน่อย เอียงเข้ามา ผมจับอย่างนี้ เห็นไหมครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะครับแล้วผมจะทำให้ด้านข้างเนี่ยมันนูนหรือมันเว้าเข้ามา ผมก็ แก้ไขจุดแล้วคลิกตรงนี้ครับท่านจะเห็นว่ามันจะมีแกนจุดสีขาวอยู่สองแกนนะครับแกนนี้คือแกนดัดผาด ท่านที่เคยดัดผาดมาแล้วเนี่ยก็จะ สะดวกนะครับถ้าท่านดึง ดึงออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับถ้ามากดข้างนี้ ดึงออกมา จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้า ถ้าท่านดึงกลับเข้ามา มันจะเว้าเห็นไหมครับถ้าเราดึงกลับมามันจะเว้า ทีนี้การดัดผาดที่เราเห็นกันนะครับ มันจะมีอยู่ อีกลักษณะหนึ่งนะครับ ในการดัดผาดเนี่ย ผมลืมบอกไปท่านดูนะครับ สมมติว่าผมกลับมาแล้ว ถ้าท่านดึงมันขึ้นไป เห็นไหมครับเส้นโค้งมันจะตามขึ้นไปข้างบน ถ้าท่านลงมาข้างล่างโค้งมันจะตามมาข้างล่าง อย่างนี้นะครับ อ่าสมมติว่าผมดึงไป แล้วผมต้องการที่จะสร้าง อ่าเป็นรูปร่างของของโอ่งนะครับผมก็กด ข้างนี้ ปึ๊บเห็นไหมครับ มันจะมีเส้นไกด์บอกนะครับท่านก็ปล่อยเห็นไหมครับ ได้เป็นรูปร่างโอ่งขึ้นมานะครับนี่คือ จากรูปร่างสี่เหลี่ยมธรรมดา นะครับก็สร้างเป็น รูปร่างมิติต่างๆได้นะครับหรือจะเป็นรูปหัวใจ รูปนี้ การดัดนะครับ ท่านก็ แก้ไขจุด ดึงลงมาข้างล่างสุดเลยครับ แล้วท่านก็ ดัดไปเลยครับ ลงมาข้างล่างก็ได้อย่างนี้ นะครับ อันนี้ลงมาข้างล่าง ปึ๊บ อ่ะผมพอใจแค่นี้นะครับ แล้วท่านก็ Copy เวลาท่านจะ Copy นะครับ ท่านไม่ต้อง Ctrl C Ctrl V นะครับ หรือไม่ต้องคลิกขวา คัดลอกแล้วมาวางเนี่ยมันเสียเวลานะครับ ใช้คีย์ลัดนะครับ คือ Ctrl D เห็นไหมครับ คลิก คลิกที่ตัว Object ทีนึงแล้วก็กด Ctrl D เห็นไหมครับ มันจะมา สมมุติว่าผมจะเอามาอันเนี้ยมาทำรูปดอกไม้ อ่ะ ก็หมุนนิดนึง อย่างเงี้ย ใช้ปุ่มลูกศรช่วยด้วยก็ได้นะครับ หมุน นะครับ อ่ะ อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็เอาวงกลม เข้าไปทับตรงกลาง อ่า คลิกขวาไว้ข้างหน้าก่อน ไว้ข้างหน้าสุด แล้วมาวาง เห็นไหมครับ อันนี้ผมยังไม่สอนใส่สีนะครับ ผมจะสอนวิธีการวาดภาพก่อน ทำไมผมถึงดัดผาดแบบนี้ให้ดู เพราะว่าดอกไม้มันจะไม่เท่ากันเป๊ะ ใช่ไหมครับ ดอกไม้มันแต่ละกลีบเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเป๊ะหรอก ถ้าเราสร้างได้แบบนี้มันจะเป็นธรรมชาตินะครับ โอเค เราได้ดอกไม้นะครับ หลังจากนั้น รูปร่างนี้ อ่ะ ตรงเนี้ย ถ้าจะดัด ดัดยังไง ดูนะครับ ตรง รูปร่างตรงนี้เราสามารถทำให้หัวมันโค้งมุมมากมากกว่าเดิมได้ พอมันโค้งมากๆปั๊บเราดึงครับ สมมติว่าผมจะทำรั้ว ผมเอารูปร่างนี้ไปทำรั้ว ผมก็ดึง แล้วผมต้องการให้รั้วของผมเนี่ย มันโค้งอ่ะ อ่ะ โอเค เห็นไหมครับ ได้ละ แล้วก็ Ctrl D Ctrl D Ctrl D เอามาวาง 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 อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ Ctrl D ทีนึง แล้วผมหมุนนะครับ วิธีการหมุนมันมีอยู่สองอย่าง ก็คือเราจับหมุนเองกับใช้วิธีการ rotate นะครับ หรือวิธีการหมุน หมุน หมุนองศาของมันนะครับ ผมหมุนไปแนวนอนเนี่ย เห็นไหม เก้าสิบ องศา กลับมา เก้าสิบ องศา การพลิก การแพลง การสลับซ้ายขวา อ่า ผมสลับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมเอาออก โอเค ทีนี้จะจัดให้มันเท่ากัน จะจัดยังไงอ่ะ สมมติว่าผมได้รูปร่างอย่างเงี้ย แล้วผมจะจัด ผมจะจัดให้มันเท่ากัน ผมมาตรงนี้ครับ จัดแนว ดูนะครับ ผมเลือกเป็นตรงกลางครับ เห็นไหมครับ เท่ากัน ผมดึงเข้าไปก่อน ผมดึงเข้าไปก่อน แล้วผมเลือกคลิก คลิก อย่างนี้นะครับ แล้วจัดแนวครับ ผมเลือกเป็นกึ่งกลางแบบนี้ เห็นไหมครับ เอาอีกทีนะ อีกทีนะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ตรงนี้ การจัด Object ให้มันเท่ากัน สมมติว่าผมลอยไปเรื่อยเลย อันไหนไม่รู้อะ แต่ผมต้องการให้ ให้มันเท่ากันอะ ผมก็จัดแนว แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ จัดตรงกลาง ปึ๊บ เห็นนะครับ หลังจากนั้น ผมก็ดึงมา ผมคลิกทีหนึ่งแล้วผมก็ดึงมา มันจะมีไกด์ขนาดบอกนะครับ สมมติว่าอันที่สอง หนึ่งกับสองอันเท่านี้ ผมก็ดึงมา เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าเท่ากัน เห็นเส้นแดงๆไหมครับ โอเค เท่ากัน ทีนี้ผมก็จัดใหม่ ให้มันอยู่ตรงกลาง โอเค แค่นี้ก็ได้รั้วแล้วนะครับ ผมก็เอามาวางตรงนี้ ตรงนี้กับ Ctrl D อีกทีนึง ผมเอามาวางตรงนี้ มันจะมีเส้นไกด์ซ้ายขวา เห็นไหมครับ ตรงด้านซ้ายกับด้านขวา ตรงนี้นะครับ เราก็ได้รั้วแล้วนะครับ การดัดรูปร่างแล้วก็มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ โอเค รูปร่างสามเหลี่ยมบ้าง ข้างล่างตรงนี้ โอเค ผมคงไม่ได้สอนหมดนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ผมกดที่สีเหลืองเนี่ย ผมสามารถย้ายซ้าย ย้ายขวาให้เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้นะครับ สามเหลี่ยมตรงกลาง สามเหลี่ยมด้านซ้าย อย่างนี้นะครับ มีด้านประกอบมุมนะครับ ดึงมันได้เลยนะครับ นี้ก็ส่วนวงกลมตรงนี้นะครับ เราสามารถยืดหดมันได้นะครับ เวลาเราจะเอาไปใช้เป็นขอบต่างๆนะครับ ทำเป็นโลโก้ หรือจะเอามาซ้อนกัน ผม ผม Control D ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วผมคลิกด้านล่าง ผมขยายอันนี้ออกมา โอเค แล้วผมดึงมาใส่ เห็นไหมครับ ผมดึงมาตรงนี้ ท่านจะเห็นว่า เป็นไงครับ ท่านจะได้สองวงที่มันขนาดเท่ากันนะครับ อ่ะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะดัดแปลงรูปร่างมันได้มากมายนะครับ ตรงนี้ก็สามารถดึงออกมาได้ ริบบิ้นก็เอาลงมาได้นะครับ แบบนี้ ได้หมดนะครับ ท่านก็สามารถลองได้ไหมครับ ริบบิ้นดึงเข้าดึงออกนะครับ ตรงนี้การดึงมิติ อ่า ดึงบนดึงล่างได้หมดนะครับ รูปดาวเหมือนกันนะครับ เราสามารถขยายให้เป็นดาวแบบนี้ ผมเอาองค์ลงมาก่อน ตรงดาวเนี่ยนะครับ ท่านสามารถ ผมขยายนิดนึง ดาวเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่อยากให้มันเป็นแหลมๆแบบนี้ ท่านก็สามารถดึงให้มันเป็นอย่างนี้ก็ได้ ไปดัดแปลงไปทำเป็นปลาดาว ถ้าอย่างนี้ก็เอาไปทำเป็นดาวสวยๆใน ในเกมได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ อ๋ออีกอันนึง บางครั้งเราต้องการอย่างสามเหลี่ยมเนี้ย ผมต้องการ ที่จะให้ มันมีเส้นโค้งอ่ะ ผมให้จุดเนี่ยผมก็เปลี่ยนเป็นจุดโค้งเรียบเห็นไหมครับ ท่านจะได้แบบนี้ขึ้นมาเลยโดยที่ที่ไม่ที่ไม่ต้องไปดัดนะครับไม่ต้องไปดัด อ่าโอเค อีกทีนึงผมทำให้ดูอีกอันนึงนะครับ เอาเอาเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน นะครับถ้าท่านได้รูปร่างแบบนี้ขึ้นมา คลิกขวาครับแล้วก็แก้ไขจุดนะครับ แล้วก็ ตรงโค้งตรงนี้นะครับ จุดโค้งเรียบปึ๊บเห็นไหมครับคลิกขวาอีกด้านหนึ่งจุดโค้งเรียบ ขออภัยครับ จุดโค้งเรียบ อ่า ก็จะได้เป็นรูปร่าง แล้วแต่ท่านต้องการนะครับถ้าท่านถ้าไม่ต้องการไม่สวยแบบนี้สมมติไม่สวยก็ คอนโทรล แซด กลับมา ก็จะได้ภาพเดิม นะครับ โอเคนะครับเรื่องของการดัดรูปภาพนะครับการสร้างรูปภาพการขยายการลดขนาดนะครับ อีกอันนึงเดี๋ยวจะมีเรื่องของการ ตัดรูปร่างนะครับ ผมสอนไปเลยดีกว่าเรื่องของการตัดรูปร่างนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสอนในเรื่องของการเมิดดีกว่า นะครับในการรวมภาพในการตัดภาพตรงนั้นจะไปรวมอยู่เรื่องนั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ